สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูตัว MT09 นะครับ สภาพสวยๆกันเลย รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 นะครับ เลขไมล์เพียง 10,000 กิโลนะครับ ราคาเปิดไว้เบาๆเลย 249,000 บาทเท่านั้นนะฮะ คันนี้เลยนะฮะ เป็นสีเทาลัมโบนะ นี่สีใหม่ล่าสุดเลยนะ ของทาง Yamaha MT นะครับ ท่านใดสนใจชอบใจนะฮะ สามารถติดต่อเซลเอ็กได้เลยนะครับ 0618128889 ครับ เซลเอ็กยินดีบริการนะครับ